คุณหมอว่าเราจะมีโอกาสหายไหม คุณหมอบอกว่าหายไหม คุณหมอตอบไม่ได้ แต่คุณหมอบอกว่าชีวิตเราจะดีขึ้น มันดีขึ้นจริงๆ ชื่อฟาริดะห์นะคะ อายุ 49 ปี จริงๆแล้วไม่เคยรู้จักเลย ไม่เคยได้ยินด้วย ก็คือมีภาวะของเบาหวาน แล้วก็ทำให้วุ้นในจอประสาทตาเสื่อม ก็จะมีอาการประมาณว่าตาพร่ามัว แล้วก็มีอาการต้อด้วยค่ะ เป็นต้อกระจก เริ่มต้นก็ไม่รู้เลยว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยจะมีการรักษาเกี่ยวกับทำตาได้ด้วย คืออย่างที่บอกคือคิดว่าจะรักษากับการฝังเข็มเฉยๆแต่ก็ทางแพทย์แนะนำว่ามีการบ่งต้อก็งงเหมือนกันว่าการบ่งต้อมันคืออะไร ก็ imagine ไปว่าการบ่งต้อก็คือเหมือนกับต้องมาทำอะไรกับตาเรา ก็พอได้มาได้คุยกับหมอ ก็ Amazing เหมือนกันว่าการบ่งต้อคือการเปิดหลังรักษาเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่าอาการให้ฟังเนาะค่ะ เดิมทีเราก็รักษากับหมอแผนปัจจุบันอยู่แล้ว ก็รักษามา 3 ปีแล้ว วิธีการรักษาก็คือการฉีดยาเข้าในวุ้นจอประสาทตา แล้วเราก็มีภาวะของเรื่องต้อ เราก็เลยไปผ่าตามา หลังจากการผ่าตามาแล้วเนี่ยก็โอเค มันก็ดีขึ้น แต่เราก็ยังมีอาการเหมือนกับว่าตายังมัวอยู่ ตาแห้งมาก มีความดันในลูกตา ซึ่งอาการแบบนี้ที่เราคุยกับหมอแผนปัจจุบันนะเนาะ มันก็เป็นอาการปกติของคนที่เขาเป็นโรคแบบนี้กัน แต่ความเศร้าหมองคือฉันก็รักษาได้ระดับแค่ตรงนี้นะ จะให้ดีกว่านี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้ พอได้ยินว่ามีการบ่งต้อ เหมือนกับว่าเรามีความหวังไว้ครั้งหนึ่งก็ลองมารักษาดู ก็อย่างที่บอกว่ารักษาโดยการที่เปิดหลังแล้วก็สะกิดเส้นออกมา Amazing มาก ก่อนที่มารักษาก็คือตาเราจะมัว ถูกไหมคะ ตามัว ตาแห้ง มีความดันในลูกตา อาการของความดันในลูกตาก็คือมันจะปวดหัว แล้วปวดมาถึงข้างหลังตรงนี้ มันจะปวดไปหมดแล้วดวงตามันเหมือนคนแบบเหมือนคนร้องไห้ เหมือนคนหลังร้องไห้ที่มันจะแบบวุบวับวุบวับอะค่ะ มันเป็นความทรมานที่เราบอกใครไม่ได้ เพราะว่าอาการแบบนี้มันไม่ใช่เหมือนคนเป็นไข้หวัดที่เราจะคุยกันแล้วเข้าใจกัน พอมาบ่งปุ๊บเหมือนโกหกอะพอทันทีที่รักษาเสร็จปั๊บมารู้จากคุณหมอทีหลังว่าคนที่ตาแห้งอะคือตาข้างในมันจะแฉะอ๋อเราก็ไม่รู้พอทันทีที่มารักษามันเหลือเชื่อทันทีเลยนะคะเรารู้สึกแบบทำไมตาเราไม่แฉะอาการที่มันร้อนวูบวาบมันไม่ร้อนมันเบาบางลงระดับการมองเห็นเอ๊ะมันรู้สึกมันใสขึ้นจะมาหลอกตัวเองได้ไหมมันหลอกตัวเองไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอหลังจากรักษากลับไปครั้งแรกมารักษาเสร็จประมาณ 3 โมงเย็นใช่ไหมคะจาก 3 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงวันรุ่งขึ้นเลยคือมันดีเลยอะถ้ามันจะดีแค่รักษาแป๊บเดียวมันก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงเนาะแต่อันนี้คือมันดียาวเลยแล้ววันรุ่งขึ้นคุณหมอก็ให้มาซ้ำคราวนี้คือแบบ happy กับชีวิตมากเลยมัน ใครไม่เป็นมันไม่รู้นะ แล้วถ้ามันจะดีแค่แป๊บเดียว แต่มันไม่ใช่ไง มันดีไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ดีไปตลอดเลยจนอันนี้คือมารักษาครั้งที่ 3 แล้ว ซึ่งเวลาที่เราไปรักษากับหมอแผนปัจจุบันเนี่ยทุกเดือนจะต้องไปฉีดเข้าไปในตา ซึ่งทันทีที่เราฉีดเข้าไปปุ๊บมันจะดีขึ้น แต่พอหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนึกออกไหมคะแต่อันนี้คือพอเรามารักษาอย่างนี้เราก็มองว่าเอ๊ะมันจะแค่ดีขึ้นแค่นี้หรือเปล่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะเป็นใหม่ไหมปรากฏว่าไม่ใช่ นี่คือส่วนตัวเลยคือเชื่อมั่นศรัทธาเลย แล้วก็มีความหวังด้วย มันเป็นความหวังที่ว่าแล้วก็คือถามคุณหมอว่าเราจะมีโอกาสหายไหม คุณหมอบอกว่าหายไหมคุณหมอตอบไม่ได้ แต่คุณหมอบอกว่าชีวิตเราจะดีขึ้น มันดีขึ้นจริงๆ คนเรามาเจ็บป่วยแล้วอ่ะเราก็อยากที่จะรักษาอะไรก็ได้ที่ทำให้เราไม่ต้องบอกว่าหายก็ได้ ถ้าว่าหายยิ่งดี แต่เพราะว่าดีขึ้นนี่มันก็ดีที่สุดแล้ว อย่าตั้งกำแพงให้ตัวเอง อะไรที่ว่ามันเป็นประโยชน์กับเราทำเถอะทำไปเถอะอาจจะต้องเสียเงินบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็ให้ชีวิตเรา มันมีความสุขอะเราทุกวันนี้เราทำมาหากินได้ เราก็อยากมีความสุขกับอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ต้องมีความสุข แต่อันนี้คือตาเลยนะ พี่ขับรถไม่ได้เลยนะ จากเป็นคนที่แบบเราจะไปไหนมันแบบมีความสุข แต่กลับกลายว่าพอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราขับรถไม่ได้เพราะเรามองไม่เห็น แต่ตอนนี้คือมีความหวังมากเลยว่าเราจะได้ขับรถพาลูกไปเที่ยวได้แล้ว เหมือนเดิมแล้ว มีความหวังจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่เจ็บด้วย ไปผ่าต้อมาเจ็บไหมวิวัฒนาการแพทย์สมัยใหม่ก็จริง การผ่าตัดมันใช้เวลาน้อยลงก็จริง แต่เจ็บนะ อาจจะเจ็บน้อยแต่ก็เจ็บ แล้วก็ค่ารักษาก็ไม่ใช่ถูกด้วย ไม่ใช่ถูกเลย ถ้ารู้อย่างนี้ก็มารักษาเขาไม่ต้องเสียเจ๊ผ่าไปสองข้างก็เป็นแสนเลยนะ อยากหายไง อยากหายคนเราต้องดิ้นรนเพื่อจะให้ตัวเองหาย ตามศาสนาเจ๊นะ ต้องขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณปราชญาด้วยดีมากที่เรามาเจออยู่ตรงนี้ ความเชื่อมั่นความศรัทธาอะไรพอดีเจ๊ก็รักษาตัวอยู่ที่นี่อยู่แล้วเหมือนกันในเรื่องของโรคอื่นๆด้วยค่ะ มีความเชื่อทางเรื่องของแพทย์ทางเลือกอยู่แล้วด้วย อันนี้เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกประทับใจมากขึ้นด้วยค่ะ